เป็นไรจะบินเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนัทสืบมโนกาตาลีจังจ้า
คิดจะบินอย่าลืมดินที่เคยเดินว้าวจ่าแก้วซื่อสวัสดีจ้า
สรรหาจะแนวมาเล่น
<laughs> วันนี้ครับผมก็มารีวิวนะครับรถเข้าใหม่นะครับใหม่จวดเลยครับ
จ้า
นะครับสังเกตได้เลยฮะเวลาเรารีวิวเนี่ย ลงมาซื้อเข้าล้างสีแค่นั้นพอนะครับคุณจะได้เห็นรถมือสองจริงๆ
ใช่ เดิมๆมันมายังไง
เดิมๆเลยครับ นะครับมันบุบตรงไหนมันเสียตรงไหนคุณเห็นเลย
เห็นเบิร์ดพี่น้อง
นะครับ ที่อื่นเขาอาจจะแบบว่า ต้องใหม่ๆใช่ไหมของเราเนี่ยขายตามสภาพนะแต่ก่อนออกนี่รอทุกคัน
จ้ะ เบื่อหรือยังช่วงนี้เชฟมาบ่อยเหลือเกิน
โอ้โหเชฟเบื่อก็ยัง
เชฟเยอะมาก
นะครับคือใครที่หาเชฟแล้วหาไม่ได้นะ
จะ คัดเอาอยากจะเอาสีไหนแค่นั้นแหละ
เคยคุณหลับตาจิ้มเลยครับเอาอะไรก็ได้เพราะมีเยอะ
เอาอะไรก็ได้แล้วไม่น้อยด้วยนะ
นะครับ จ้าแล้วเรื่องการแต่งนะครับลูกค้าสั่งเอาเลยครับจะโหลดจะต่ำจะสูงจะอะไรนะ
จ้ะ
จัดให้ได้หมด
จัดให้ได้หมดแล้ว
คุณอย่าเพิ่งตอนนี้อย่าเพิ่งสั่งนะครับผ่านแล้วสั่งเอาเลยครับ <laughs> อะไรนะ
รถเครื่องนี้พิเศษด้วยนะ ไส้ในพิเศษมาก
คืออะไร
เดี๋ยวพาดู พิเศษใส่ไข่
นะครับ วันนี้รถแต่งนะฮะข้างในมีแต่งแอบแต่งนิดนึงนะฮะแอบเขาเรียกว่าแอบเสียบ
จ้า แอบแซบแอบแซบ
<laughs> นะอ้าววันนี้พบกับเรื่องอะไรครับน้องนัทสึ
CHEVROLET COLOLADO 2.5 LT ปี 2018 จ้า
เปิดราคาขายไว้ได้เพียงแค่
395,000 บาท
395,000 นะครับเป็นรถสีขาวนะฮะ
จ้ะ โคตรใหม่เลยนะนี่รถเพิ่งมา
คือคันนี้แทบไม่ต้องเก็บงานนะล้างสีแล้วขายเลยนะครับก็
ไปเลย
รอนะฮะและ
เช็คระบบนิดหน่อย
จะให้ออกรถนี้อยู่ที่
0 บาท
0 บาทนะครับเปย์นั่งเปย์นะครับเอาไปผ่อนเพียงแค่
จ้า 1,600 บาทเท่านั้น
อย่างนะ
1,600
กระบะผ่อน 1,600มันมีอยู่ป่ะ
จ้ะ ไม่ใช่แค่ถึงเดือนไม่ใช่แค่สิ้นปีนี้นะ
กี่เดือน กี่ปี
ถึงสงกรานต์ปีหน้าเลย
ถึงสงกรานต์เลยพี่น้องนะฮะสงกรานต์ครับรถน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วนะครับผ่อน1,500 ยาว
จ้ะ อัน ป้าแปงผู้เบาแล้ว
แมนจ้านะครับ
จะคอยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่ 7,600 บาทจ้า
จ้านะครับราคาเต็มเดี๋ยวค่อยล้วงเดี๋ยวค่อยจกตอนหลังสงกรานต์
เดี๋ยวค่อยล้วงกระเป๋าเก็บเงินไว้
ช่วงนี้ชิวๆไป
เก็บเงินไปเที่ยวก่อน
โควิดมันมาใช่ไหมไม่ต้องจ่ายราคาเต็มนะครับเอาเป็นว่าตัวเลือก
จ้ะ เราจัดโปรพิเศษให้
นะครับจะให้ขับฟรีก็กระไรอยู่ครับขอสัก 1,500นะเกรงใจ
เกรงใจ 1,500พี่ว่าไงจ๊ะ 1,600 1,600
1,600 นะครับแล้วก็ใครจองวันนี้นะครับจองตอนนี้กับน้องนัทลิกจากกับทีมงานเรานะแถมบัตรบัตรอีก
จ้ะ 1,000 บาทไปเลย
แจ๋วฮะมาดูรถเลยฮะ
ไม่ใช่ว่าไปแต่รถนะ
อะไรนะ
ไม่ได้ไปแต่รถ
ทำไม
มีบัตรมีน้ำมันให้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขับได้ไงอ่ะ
ก่อนออกเราดูแลให้หนึ่งรอบเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับ นะครับโฉมนี้นะเขาเรียกโฉมหน้ารอ นะครับ
นี่ยังไม่ได้ล้างด้วยซ้ำนะ
ถ้าโฉมเก่าเนี่ยมันจะเป็นหน้าทู่ๆใช่ไหมอันนี้มันเป็นแบบหน้าเหลี่ยมๆ
สะอาดเลย จ้ะ แล้วไฟมันจะแบบใสใสแทบทุกคันเลย
โอ้โห นะครับตัวนี้เอาทีใช่ไหม
เอาที
มันจะมีไฟตัดหมอกนะ
จ้ะ
ถ้าเป็นตัว LS จะไม่มี นะครับ
อันนี้ติดรถมา
อันนี้ ให้ไหม
ไม่ให้มันไม่สวยอ่ะมันเก่าแล้ว
มันเก่าเลยไหม แถมอะไรบ้างอะไร
เปลี่ยนล้อแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
จ้ะ
TE 37 RPF 1 CE 28 RE 30 จ้า
ฟรี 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 ฟรีจ้านะครับทุกอย่างฟรีหมดเลยนะครับโอ้โหสีขาวครับ
LT เหมือนเดิมมีไฟเลี้ยวข้างให้ด้วย
นี่นะครับดูข้างในครับภายในหน่อยนะฮะ
ใครที่แบบว่าอยากผ่อนเบาๆแต่อยากได้รถรุ่นใหม่ๆอ่ะเชฟคือตอบโจทย์มาก
ครับ ไม้เท่าไหร่
ปีใหม่ 50,000 โล
ไม้50,000
จ้ะ
มันคือน้อยแท้
โคตรน้อยเลยนะมีหน้าจอให้ด้วยแล้วก็ระบบปรับแอร์
โอ้
manual เกียร์6
ครับ
speed แล้วเด้อ แอร์แบ็กให้2ลูก
นี่ดู mark
เอ้ย 1ลูกเอ้ย 2ลูก
ดู mark นี่เห็นไหม mark เดิมเลยไหม
mark เดิมจากโรงงาน
ไม่เคยแกะนะ เดิมๆครับถ้ารถมันตามมามันชนมามันต้องขยับใช่ไหม
จ้ะ
นี่ครับแล้วไฟนี่เอาดูไฟก่อน
ไฟเลี้ยวข้างกระจกปรับข้างเป็นไฟฟ้า
ใครออกไปเชฟนะครับไม่ต้องหาตรงนี้นะไม่มีนะครับเชฟเปิดตรงนี้นะฮะ
อยู่นี่อยู่นี่
นะครับรถยุโรปนะฮะถ้าเป็นรถ
จ้ะ
ญี่ปุ่นมันจะเปิดตรงนี้
จ้ะ
ยุโรปตรงนี้นะฮะกระจกก็ไฟฟ้าทั้งคันครับผมตะเข็บประตูสวยนะจ๊ะ
จ้ะ
นะครับไม่มีแบบว่านั่นเลยนะน็อตประตูเดิมๆน้องนัท นะ
เดิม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 
ไม่มีแกะนะ
ไม่มีแกะ
ถ้าแกะเนี่ยคือมันต้องชนมาใช่ไหม
ใช่แล้วดูแผ่นหลังคาดิ
โอ้โหสะอาด
ไม่มีเชื้อราเลย
สะอาดมาก
บอกก็สะอาด
แคปก็สะอาดครับนะก็กว้างๆนั่งได้ประมาณ200คน
โอ้
<laughs>
วิญญาณเหรอ
ไม่ใช่คันนี้10 ล้อ
อ๋อ ตกใจ
<laughs> นะตกใจครับโอ้คันนี้มีล้ออะไรด้วย <laughs> ของเชฟ นี่นะครับ
รออะไรให้มาอันนึงพี่น้อง
สติกเกอร์ BRC ติดแล้วแรงขึ้น2แรงม้า
เกี่ยวไหมเนี่ย
<laughs> เกี่ยว <laughs> นะเขาเรียกว่าดังแต่ท่อร้อยหมุนเดี๋ยวดูห้องเครื่องคันนี้โคตรหล่อนะครับ
liner แบบ สวยๆเลยนะ ไม่เคยบรรทุกของหนักมา
คันนี้จัดทรงมาแล้วนะก็คือโหลดมาแล้วนะครับ
บางคันมี liner บางคันไม่มี
จ้าเดี๋ยวก็ไปจาก liner ใหม่
จ้ะ
นะครับยางใหม่เลย liner นะครับโคตรใหม่เลย นะครับแจ๋วๆเลยคันนี้
ใหม่มาก
โอ้โห ใหม่มากใหม่มาก
ยางใหม่นะแต่ว่าแม็กไม่สวยแม็กเดิม
นะครับ นะดูนะครับฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับเปิด cab มาเลยนะฮะนะครับขึ้นลงง่ายนะ cab นะฮะ
แผ่นเพจอยู่ฝั่งนี้เด้อพี่น้องเด้อสำคัญนะคะถ้าไม่มีนี่ซื้อขายไม่ได้นะ
สวยไหมโอ้โห
สวยมากอาร์ตเดิมๆจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่ต่อเลขคาซีแต่ต่อเลขตัวถังแจ้งเป็นสีแจ้งเป็นเล่มไม่มีเด้อ
นะ จ้ะ
ขายเดิมๆ แต่ว่าสิ่งที่ไม่เดิมคือที่นี่ signature ของรถคันนี้เลย
แอบเทียบ
แอบแซบ
ดังแต่ท่อร้อยหมุนคันนี้ <laughs> วับเอายัง
โอ้เอาเลยเอาเลย จะหมุนทำไมเนี่ย
อันนี้คือแต่งธรรมดานะครับเดินท่ออินเตอร์ใหม่นะครับไม่มีอะไรแค่นั้นเองครับ
จ้ะ แค่นั้นเลย
เหมือนจะมีนะ
แต่ก็ไม่มี
แต่ไม่มีนะครับอันนี้มีขายตามท้องตลาดครับซื้อได้เลยครับนะเป็นท่ออินเตอร์แต่งนะครับอินเตอร์เดิมน้องนัท นี่ครับของเดิมนะอันนี้เขาเรียกว่าอินเตอร์นะครับเป็นตัวอัดอากาศเป็นของเดิมถ้าของแต่งมันจะเบลอเบล่าหน่อยนึงนะครับ
อ๋อ จ้ะ จ้ะ อันนี้รถเขาเปลี่ยนน็อตตกแต่งมาให้มันสวยงาม
จ้ะรถเคยชนมาไหมอย่างนี้มีไหม ไม่มีนะ
ไม่มีอันนี้คานเดิมนะ
ทางเดินครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนน็อตมานะครับ
แต่ว่า ใช่มันเปลี่ยนแค่น็อต
เจ้าของชอบสีฟ้าครับนะครับ
จ้ะ
น็อต
สีสันสีสัน
จ่าว่าน็อตเดิมนะเขาไปพ่นสีเนี่ย
เหรออ๋อพ่นสีเอาเหรอ
นะ
มันลอกออกได้เนาะ
นี่ทั้งสังเกตนะครับนี่น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ฝากระโปรงนี่เม็ดอาร์อยู่ครบเลยนะครับนะ
สติกเกอร์มกอยู่ครบ
อยู่นะก็คือยืนยันว่าคันนี้รถเดิมนะ
อาร์ตอยู่4จุดบอกแล้วคันนี้คานเดิมคานเดิม
ครับ ครับผม โอเคโอเคครับรอ
แผ่นกันหลังคาแบบใหม่ๆ
นะครับก็คันนี้เน้นแต่งสวยครับดังแต่ท่อล้อไม่หมุน
สุดยอด จ้ะ
<laughs> เพราะว่าถ้าเราแต่งแรงเนี่ย
จ้ะ
เวลาดูแลรักษามันก็จะยากหน่อยนะครับมันจะ
ใช่
service ยาก
จ้ะ
อะไรก็จะหายากหน่อยนะครับก็นะครับวันนี้เชฟโรเล็ต
โคโลราโด 2.5 LT ปี 2018 จ้า
กับราคาขายวันนี้เพียงแค่
395,000 บาท
ให้ออกรถอยู่ที่
0 บาทพอ
เปย์นักเปย์ผ่อนเพียงแค่
1,600 บาทจ้า
ยันเมษาเลยจ้ะนะครับหลังจากนั้นค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
ถึงเมษา 7,600 บาทไปเลย
นะครับอยากผ่อนถูกกระดาษเพิ่มนะครับแล้วก็แถมบัตรน้ำมันอีก
1,000 บาท
โอ้โหจองวันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกอเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ฟรี ฟรี ฟรีจ้าฟรี ฟรีก็ฟรี ก็ฟรี ให้ฟรี ฟรีแล้วฟรี ฟรี ฟรี ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W สามารถ
อีก 1 ปีเต็ม
แล้วก็จองวันนี้รุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรี1 คัน
โอ้โหโปรชั่นแก้วไหม
เสียงภายนอกมันอาจจะดังนิดนึง
ปงปังปงปังครับรบกวน
ก่อสร้างอยู่
เอาลำโพงโทรศัพท์ไปใส่ลำโพงนะดังๆ
จ้ะ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ
จ้ะฝาก FC นะครับน้องนักสื่อจ๋า
ขอ FC พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเป็นทางเหนือกลางอีสานใต้ตอนนี้เป็นไดช่วงนี้ฝนตกแห้งน้ำท่วมบางจังหวัดแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่อุปสรรคในการส่งรถของเราจ้ะ
เดี๋ยวเราใส่เรือไปส่งใส่เรือไปส่งผมสั่งเรือดำน้ำมาแล้วนะ
ได้เหรอ
ได้
ได้เหรอ
สั่งมาแล้วลำหนึ่ง
เอาเหรอโอเค
<laughs>
ไม่ว่าน้ำจะท่วมเราก็ไม่ใช่อุปสรรคในการขายรถ
เดี๋ยวใส่ฮอไปส่งนะครับถึงบ้านลูกค้าปุ๊บหย่อนลงเลย
จ้ะ จ้ะเอาเลยจัดเลยนะคะทาง Facebook
<laughs>
ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนส่วนทาง YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านล่างเลือกทักเลือกจองเลือกโทรมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นกับใครนะคะยินดีต้อนรับยินดีให้บริการเสมอส่วน FC ท่านไหนที่เขาไปแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวแล้วค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาท FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆติชมจ่าเข้ม
3,000 บาท ด่าทอดีกว่า
ชื่นชมน้องนัท
ด่าทอเลยอยากด่าก็ด่ามามา
ด่าทอ เดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อ FC ไปเลย1 ตัวจ้า
จ้าโอเคฮะเชฟออกรถ0 บาท
ไปเลย
ผ่อน 1,500
จ้า